มันต้องนอนก่อนจ้าแล้วค่อยยืน
ฮะ
พี่กันลบ วันนี้กล้ายืนไหม
นอนนอนมีเลยมีไป
เออนั่นแหละวันนี้ไปนั่นแหละโอ้เก่งจังเลย
ไปมีไป
เห็นไหม
หมูดีหันมายิ้มฝั่งนี้หมูดีหันมายิ้มใส่กล้องหน่อย
สู้ๆหน่อย สองนิ้ว เอายืนดิลองยืนดิหมูยืนดิ
ยืนเลย ยืนขึ้น
ยืนได้ไหม
เอ๊ะ
ยืนขึ้นยืนขึ้น
โอ้เก่งจังเลย เอาใหม่เอาใหม่ ยืนใหม่เร็วยืน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้
เก่งจังเลย
คือลิ้นขี้เลี้ยแต่ว่า อย่าลง ยืน ยืน ยืนยืนนะ ยืนเอายืนเลยยืนเลยยืนเลยเอายืน จับยืนแล้วยืนยืนยืน ยืนยืนยืนเลยยืน ยืนขึ้นยืน ยืนยืนยืนเออนั่นแหละโอ้โห
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
สุดยอดเลย
แบบบินแบบ
เออ
ซุปเปอร์แมนเหรอ
เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จังนำแล้ว
ฮะ ไปแล้วไปแล้ว
ยืนยืน
ยืนทำไม น้ำลึก
ค่อยยืนค่อยยืนเออกางปีกกางปีกเลยกางปีก กางปีก
เก่งจังเลย
กางปีกเลยยืนขึ้นค่อยยืน กางปีกกางปีก ยืนขึ้น
ตัวกับมันตัว ไอ้เราได้เลยนั่งลง
ยืนยืนเอา เดี๋ยวยืนนะเดี๋ยวไม่ยืน บอยล้มบอยล้ม
เอามือนี้นี่หันมายิ้มหันมาเยี่ยมใส่
จะตกหนัก
กางปีกกางปีก กางปีกกางปีกยืนตรงกางปีกเลย ตรงกางปีก กางปีกตรง กางปีกไว้ตรงๆ เดี๋ยวกางปีกไว้ตรงๆ อย่า เฉยๆ เฉยๆอย่า เฉยๆ
โอ้
แอดมินตลกอ่ะ
โอ
อืม้ อ้า
ถ้ารู้ว่าตัวเองจะตก
เอาดีๆนะ เอาดีๆ
เฮ้ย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 
อย่านิ่งยืนตรงๆแล้วก็กางปีกออก
ลบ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  กองเชียร์ลบกองเชียร์ลบลบกองเชียร์ลบ
นอน
นั่งลงก่อนแม่แน่ ขายของจ้ะ
เออ
ไกลๆตรงนี้
ไปเดี๋ยว
เออจับมันแหละ
ไป ยืนถ้าเกิดมันเซฝั่งซ้ายให้เอียงทางขวา ถ้าเกิดมันจะ ขวาออกซ้าย ขาหน้าก้าวดีๆก้าวไปข้างหน้าขานึง เอาขาขวาไปข้างหน้าหน่อยนึง พอนั่นแหละถูกแล้วตอนเนี้ยนั่นละเข้าหลักการแล้ว พอละจิพี่แจ๊ดลบ พี่แจ๊ดลบ
โอ้ยกล้ายืนไหม
พี่แจ๊ดลบ
เอาบริยืนสิ
เอาบริลองสิ
อ่ะยืนสิ
ยืนสิ
เร็ว ยืนเหรอ นอนเลยงั้นน่ะ นอนนี่เลยนอนราบเลย
นอนว่ายน้ำไปเลย
นอนเลย นอนราบ
ลุงเล่ยืนแล้วลุงเล่
มา
จับเชือกนะบอกจับเชือก จับตรงนี้ จับเนี่ยจับเชือกเนี่ยโอ้มันยืด โอ้เก่งจังวะ
ไปเลย
เก่งจังเลยเดี๋ยวเลย เข้าฝั่งแล้วน่ะเข้าฝั่งแล้วน่ะ ตกไหมตกไหมตกไหม
ไอ้เหี้ย
ตกแล้ว โอ้ โอ้หมูนี่เก่งจังเลยไม่ตกเลยอ่ะยอดเลย
โอ้ ขึ้นเลยเหรอ
ตอนนั้น
เล่นตกก่อนหมูดินแล้ว
ไปได้ เนี่ยตึ้งอยู่แล้วนะ บอกลงมาลงแล้ว
นอนนอนนอนราบเลย
สูดมา สูดมาโลด โอ้ สูดพอดี
มันยาก เนี่ย เรียกแบบมันเป็นนั่นตรงลง
เอาออกจากไกลๆหินเนี่ย สิตกลงหิน ตะเบิ้งมูเดียนมูเดียนเดี๋ยวเรียกตกไหม
ตามกันใกล้ๆเลยจ้ะ โอ้ยอย่ายืนก็ไม่ตกต่ำนี่
เล่นต้องลงเฟซบุ๊กเลยนะเนี่ย
ถ่ายเรื่อยๆจนกว่าจะตกไป
เดี๋ยวก็ตกกันวะ
อะไรหันมาได้ไหม
แต่มาหันกันตกแล้วจ้ะ เด้งหน้าเด้งหลังอย่างนี้
เล่น เอาเพื่อนเล่น หมูอยากขี่เหรอ เดี๋ยวให้ลุงเล่น
ฮะ เราโตขึ้นหรือเปล่า
จะใส่ไอ้พวกไอ้การซุ้มตกด้วยนะ
อ๋อ มันต้องเอียงข้างเอียงไป
เอาแต่เอาไหมเอาไหม วิดีโอไปเลยนี่
เขาหัดขา
นั่น
แม่หัดขาไว้ด้วยนะเพื่อนหัดขาไว้ด้วยขาไว้ด้วย
เอาวิดีโอ
อ๋อนี่
อัดอัดแล้ว
น้ำแห้งกับน้ำตื้นบ่เพียง
ไปเร็ว
โอ้บันนี่ จากท่านนอนเป็นจากท่านยืนเป็นนอนเลยมาแล้วมาแล้วระวังหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วหลบนอนจะได้เลี้ยงสีลมเนาะ
นี่ไม่มีน้องเนาะ